เจอบอทเจอคนผมตบมาเลยนะวันนี้ถ้าเป็นคนเนี่ยผมไม่สู้แต่บอทเนี่ยผมสู้ตายดูดู <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นแค่บอทแท้ๆอย่ามาสู้กับพี่ว่ะไอ้น้อง The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงินเจ็ดบาทในราคาถูกมากๆสะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอนเดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เลยเราก็จะไปลง PVP กันเหมือนเดิมนะครับโดยใช้ทีมของนี่เลยมหาเทพตีนเป็ดของเรานั่นเองคือไม่ได้เล่นมานานมากแหละตัวเนี้ยแต่ว่าใน meta ตอนนี้เราก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าช่วงนี้นะครับ meta ตีเดี่ยวกำลังมานะครับกับตัวของดัตมืดหรือว่าเป็นซาเรลหรือว่าเป็นตัวละครอื่นก็แล้วแต่ที่เป็นตีเดี่ยววันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า meta ตีนเป็ดเนี่ยที่แบบเป็นตำยานเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับผมเราก็ไปดูกันฮะอยากจะใช้มากๆไงทีมนี้ไงไม่ได้เล่นมานานแล้วไงตีนเป็ดเนี่ยต้องได้ใช้แล้วแหละจานนี่เลยนะครับทีมนี้เลยตอนนี้ผมก็อยู่ที่แชมเปี้ยนหนึ่งนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย แต้มนะฮะแล้วก็ชนะถึงสิบเก้าครั้งคือแบบเบิ่มๆส่วนนี่ทีมนี้นะครับเป็นทีมของมหาเทพตีนเป็ดแล้วก็มีตัวเชลเลอร์เป็นตัว sup ด้วยแล้วก็มีมิราคิวล่านะครับเป็นตัว passive ทำให้ตัวของ Assault Mode หรือว่าตัวอื่นๆในทีมเนี่ยเป็นอมตะได้นะฮะแล้วก็มีซีเกิร์ตเป็นตัวดูดตัดเป็นตัวปั๊ม buff นะแล้วก็นี่เลยบอสอ้วนแดงนะครับไม่ใช่ <laughs> เชลเลอร์นะครับลุงเชลเลอร์ของเราก็เป็นตัวใบเอฟเฟกต์แล้วก็เป็นตัว taunt ด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้เราจะรอดไหมใน meta นี้นะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันนะตีนเป็ดเนี่ยคือเป็น meta ที่หลายๆคนอวยมากแต่ก่อนนี่คือหืม ผมทำคลิปทียอดวิวแบบ สามสี่ หมื่นนะครับแต่ปัจจุบันนี่ <laughs> หนึ่งหมื่นยังไม่ถึงเลย <laughs> โอเคมานี่เลยตำนาน ทีม Assault Mode ในตำนานมหาเทพกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แชมเปี้ยนหนึ่งแบบเบิ่มๆนะฮะ ก็พยายามอย่าแพ้แล้วกันนะครับเจอบอทเจอคนผมตบมาเลยนะวันนี้ นี่ไง เฮ้ย สองแสน สองแสนห้าเลยหรือ เอาเรื่องเกินบางทีอ่ะ สองแสนห้าเลยหรือ ได้ดิจานสองแสนห้าก็ได้ดิครับ ตีมาเพื่อน ยังไง เออโยนต้นคริสต์มาสหนึ่งที่สองสามนี่ไง ไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยหาลา หาลาไม่ตายหาลาไม่ตายครับไม่ตายตายก็ได้ เรียบร้อย จี จี แต่ว่ายังก่อนนะคุณจะมาตรงมาตีผมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับคุณอย่าตีผมนะถ้าคุณตีผมมันอยู่ไม่ได้นะเราก็อ่ะฟาดไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งถอนมาแล้วกัน play safe ขอตีฟรีหน่อยแล้วก็ปั่น spin ไป ขอฟาดหน่อยสี ถึกมากมั้งทีม มุไลไปครับผมแล้วก็อ่ะปั่นสปินคามิชิกิริก็ที่ว่าเขามีเคียวด้วยแหละนะครับมันเลยถึกนะทีมอีกฝ่ายยังไงฮะเขาจะตีมาหรือเปล่าอ้าวเคียวตีมาเอ้ยยังก่อนฟูเขาตาโอ้โหฟูเขาตาโคตรแรง เฮ้ยแต่ว่าการ์ดแอสเซาไม่ออกเลยเอ้ย ยัง ยัง เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยจาน ยังไง โอ้โหตายก็ได้ ได้ดิจาน จังหวะนี้ได้ดิจานได้ดิชามมาดิครับแล้วก็ฟาดไปนะฮะแล้วก็อ่ะอ่ะแล้วก็ดูดเลือดไปแล้วกันนะฮะ ไปปั่นสปินดิโอ้โหไม่เข้า ไม่เข้าเลยไงคือแบบอีกฝ่ายทีมถือเกินอ่ะตอนเนี้ยผมว่าตาแรกอาการไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ดูทรงแล้ว นะฮะด้วยที่ว่าเราเปิดทีหลังด้วยแหละนะครับก็ต้องกินอาหารเป็นเพิ่มพลังต่อสู้เนาะ <laughs> ตีนเป็ดไหมล่ะเจอบอทเจอคนผมตบมาเลยนะวันนี้ ตาที่สองเมื่อกี้ตาแรกเป็นการวอร์มมือไงวอร์มมือของตีนเป็ดไงแต่ว่าตานี้แหละของจริงเฮ้ยผมลืมเปลี่ยนอาหารเป็นพลังต่อสู้อ่ะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้แชลเลอร์ตั้งทอนมาก่อนตาแรกอะนะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับช่างมันแล้วกันมาฮะ มาโอ้โหเจอกับทีม เชียววัน ผมไม่รู้ว่าตานี้เจอบอทหรือเปล่านะแต่ถ้าเจอบอทเนี่ยผมชอบมากเลยอย่าเจอคนเลยสู้ไม่ได้ <laughs> เจอบอทดีกว่าใช่ไหมทุกคน มาครับแล้วก็อ่ะ ตูดตัดไปนะฮะอุไล ดาก้อนคอไปหนึ่งทีแล้วก็ มาครับดูดตัดไปนะฮะนี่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 ไงล่ะมายังไงสิ เขาจะตีหรือเปล่านะครับเขาเลื่อนขั้นการ์ดให้กับใครให้กับป๋าเนาะโอเคให้กับป๋าแล้วก็ใช้ป๋าตี ตีถาไทยมาที่แชลเลอร์นะครับแต่ว่าไม่เข้าหรอกจานผู้เข้าตาโคตรแรงนะฮะตอนนี้คือ อย่างก๊อตนะครับทีมเออ ฟูเข้าตานี่ไงล่ะ มาดิครับขอไม่ไปคิงขอตีมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อ่ะปั่นไป ปั่นขำๆไป แล้วก็ทุบหน้าหน่อยขอทุบหน้าที่คิง นี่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 ดูตัดมาเลยแล้วก็ปั่นสปินคามิชิกิริ แล้วก็ทุบทุบหน่อยเรียบร้อยทีนี้อีกฝ่ายก็ น่าจะอาการไม่ค่อยดีแล้วแหละเพราะว่าตัว ตัวคิงที่เป็นสร้างโล่เขาเนี่ยตายไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ damage อย่างป๋านะครับตีมาไหม ตีที่เมลคิวล่าโอ้โหไม่ตาย เมลคิวล่าไม่ตาย เอาสิเอาสิครับเออตายก็ได้เมลคิวล่าน่ะ เทอนี้เราก็จัดการตัวของ จัดการป๋าไปนี่แหละ นี่ไงทุบไปนะครับแล้วก็ปั่นสปริงขั้นสอง เฮ้ย ดูดตัดหน่อยละกันแล้วก็ไปฮะตีที่ป่านะครับ ฮึบโอเคแล้วก็ปั่นสปินไป คามิชิกิริ นี่ เรียบร้อย หนึ่งแสนห้า นี่ไงขอตีบ้าง อย่างเท่ไม่ได้เจอ end screen นี้นานมาก ตั้งแต่ meta ตีนเป็ดหมดไปก็ไม่ได้เจอเลย ซึ่งผมบอกเลยนะไอทีมตีนเป็ดนี้นะมันแพ้ตัวของเคียวนะครับถ้าเจอเคียวเนี่ยแล้วไม่มีล้าง debuff เนี่ย ก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> อย่างตาแรกนะฮะโดนเคียวตบแต่ว่าตาแรกเป็นการ warm มือเฉยๆไงเออนี่ไง เจอกับ all meta เลย เจอ all meta ทั้งทีมเลยเหรอ ได้ดิครับ all meta ก็ได้ดิฮะเราต้องตีไปที่ตัวของไอ้นั่นก่อนไปที่ตัวของอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะดูตัดตั้งทอนแล้วก็ระงับเอฟเฟกต์ไปนะฮะ นี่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 ไงล่ะขอขโมยมาหน่อย หมุนไหลไปครับผมแล้วก็ Dragon Claw ใส่ที่หน้าตัวของดัดมืดแบบเบิ่มๆมา เขาจะตีมาหรือเปล่าหรือว่าจะรวมการ์ดหรือยังไงเขาน่าจะอ่ะโอเคใบมาใบมาก็ได้นะคือผมแบบไม่ไม่แคร์อยู่แล้วนะครับอืม เออฟูเขาตานี่ไงแล้วเมอร์ลงโมลินโดนหมดนะครับอือเจอบอทนะฮะตานี้ ที่จริงก็เจอบอทตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วแหละ
Yeah, boy.
คือแบบผมตัวตบบอทอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคนเนี่ยผมไม่สู้แต่บอทเนี่ยผมสู้ตาย อ่ะ Dragon Claw ใส่ใส่ไอตัวนี่แล้วกัน ไอตัวดัดมืดคามิชิกิริ แล้วก็ฟาดไปฟาดไปครับผมแล้วก็กงเล็บมังกรใส่ที่ดัดมืดหน่อยละกันระงับเอฟเฟกต์ไปเบิ่มเบิ่ม โอเคโอเคเฮ้ยการ์ดขึ้นใช้ได้เหมือนกันนะตาเนี้ยแต่ว่าการ์ดแอสเซลไม่ขึ้นไงมาดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันตีตัวของซีเกิร์ตไม่ได้หรอกเพราะว่าเราติดเมลัคิวล่าไง ถ้าซีเกิร์ตตายก็เป็นอมตะนะครับจาก passive เมลัคิวล่านะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่แบบผมจะแพ้ครับเพราะว่าผมมีน้องเมลัคิวล่าอยู่นั่นเองนะฮะ มาแล้วก็ฟาดไปฟาดแบบเบิ่มๆไปเลยนี่ไงดูตัดมาเลยแล้วก็อ่ะตีที่ไอตัวดัดมืดเหมือนเดิมมุไล แล้วก็ดูตัดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ไงขโมยเก่งแล้วก็ไปครับกรงเล็บ Dragon Claw โอ้โหมันจะตายก็ไม่ตายเนาะไอตัวดัดมืด มาฮะ ทีนี้ ulti ผมก็มาแล้วรวมการ์ดป่าเลยเหรอใช่ป่ะเมื่อกี้รวมการ์ดป่าป่ะเฮ้ย ฮึบอืมอืม rank สองใช้ไม่ได้ตีที่เชลเลอร์ฟูเคาตาโอ้โหแล้วฟูเคาตาโคตรแรง เป็นขั้นสองด้วยไงดูแรงจัดดูดู <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นแค่บอทแท้ๆอย่ามาสู้กับพี่ว่ะไอ้น้อง ulti ไปก่อนไปอุกกาบาตในตำนาน นี่ดูดูบอสอ้วนแดงดู ดู <laughs> ดูด้วย ulti ใครแรงดูด้วย เรียวโห <laughs> ไม่ไม่ได้เห็นไอตัวนี้นานแล้ว ตลกว่ะทุกคนคือชอบ skin มันเนาะแล้วก็มีอะไรนะไอตัวคูแซกอะ บอสเทาใครมันคิด skin วะเนี่ย <laughs> ผมยังชอบเดี๋ยวผมเอายังไงเดีย ผมเปลี่ยนเป็นพลังต่อสู้แล้วกันนะฮะพลังต่อสู้ไป หนึ่งแสนเก้าเก้าพันใช้ได้อยู่นะฮะ ผมขอให้เป็นทีมที่แบบมันไม่มีเคียวได้ไหมเพราะว่าถ้าเจอทีมเคียวเนี่ยผมตีไม่เข้านะฮะ ขอทีมที่ไม่มีเคียวอ่ะเป็นทีมแล้วก็ได้ อ่ารู้เรื่อง เจอมหาเทพคิงอย่างนี้ก็รู้เรื่องดิครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ step เดิมเลยคือดูดตัดไปขำๆเลยดูดตัดขำๆเลยนี่ไงตั้งทอนมานะฮะแล้วก็ Dragon Claw ใส่ตัวของคิง ไปครับผมดูดตัดไปฮะ ขโมยมาหนึ่ง step ท้วนแล้วก็ Full Counter แล้วก็ Dragon Claw เพื่อระงับเอฟเฟกต์ของคิงนะสร้างโล่ไม่ได้ขอ play safe หน่อย ก็ใช้เลื่อนขั้นให้กับป๋าหรือเปล่าโอเคเลื่อนขั้นให้กับป๋ามาแล้วใช้ป๋าโจมตีมาแบบเบิ่มเบิ่ม หาไทยวาเลโนยังไงสิไม่เข้าไง Full Counter โอ้โหอย่างเลงอย่างเลงเอาสิครับเอาสิครับ นี่ไง Full Counter โอ้โห เบิ่มเบิ่มอ่ะผมบอกเลย แล้วก็ปั่น spin ไปปั่น spin ยับยับไปแล้วก็ฟาดที่ตัวของคิงแล้วกันเดี๋ยวมันสร้างโล่เราอยู่ไม่ได้
まだ隠して
คามิชิกิริขั้นสองคามิชิกิรินี่ไงนะเบิ่มเบิ่มอีกทีคามิชิกิริ แล้วก็ทุบไปทุบทุบที่หน้าคิงหน่อยแล้วกันมา แต่ว่า meta ของไอเซาเนี่ยมันตบบอทสนุกเหมือนกันนะ <laughs> คือบอทมันโจมตีทุก turn อ่ะมันไม่ค่อยรวมการ์ดอ่ะนะ เฮ้ย ฟาดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแต่ไม่เข้าอ่ะ ฟาดซีเกิร์ตไม่เข้า อุ้ย อุ้ย <laughs> อมตะดิเฮ้ยบอทตีมั่วเกินจัดการดัดมืดก่อนเลยแล้วกันไปฮะแล้วก็ปั่น spin ไปฟาดหน่อยสิฟาดคืนหน่อยสีขอตีคืนหน่อยตีมาตีกลับไม่โกงดัดมืดก็ดัดมืดเถอะเดี๋ยวเจอมหาเทพซีเกิร์ต อามิชิกิริ ulti พี่มาแล้วน้องๆขอเบิ่มเบิ่มแล้วกันนะตานี้นะอ่ะนะครับ เลื่อนขั้นมานะฮะแบบหมู่ซะด้วยแล้วก็ถาท้ายใส่ตัวของซีเกิร์ตเหรอ มันเป็นอมตะอะบอทบอทต้องทำใจหน่อยนะมาตีพี่อะ ยังไงสิเราก็ ulti ไป มา
忠告だ。
นี่เดินมาแล้ว
生地タフだと地獄を。
ป้าบเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหคนไม่สู้สู้กับบอทครับผมผมอะ มาตาที่ห้าระดับพระการไหนไหนไหนตาที่ห้าขอเจอคนเบิ่มๆหน่อยอันนี้อยากเจอคนและอยากจะลองเหมือนกันจากที่ตาแรกโดนคนตบ <laughs> มาดูตานี้นะครับจะเจอคนหรือเปล่านะก็อยากเจอคนเหมือนกัน โอ้โหเจอทีมเคียวอีกแล้วไงประเด็น เจอเคียวอีกแล้ว อย่างชอบเลยว่ะเคียวเนี่ย ผมก็จัดการไอตัวของ ของดัตไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็ดูดตัดเหมือนเดิมนะอ่ะดูดตัดไป แล้วก็ตั้งทอนมานะฮะแล้วก็อย่างนี้ไประงับเอฟเฟกต์ของไอตัวดัตอืม นี่นี่นี่สูตรตัดมาเลยแล้วก็ไปฮะ มุนไล แล้วก็ดาก้อนคอโอเค <laughs> ตีดอกละ เก้าพัน เนี่ยโคตรเบา โอ้โหจุดไฟเป็นว่าเล่น จุดไฟแบบเบิ่มๆมาฮะเขาน่าจะรวมการ์ดมาแหละดูทรงแล้วมันจะรอดแต่ว่าทีมเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน โอเคโอเค ผมก็ต้องใช้ซีเกิร์ตนะครับอ่ะรวมการ์ดมาอย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ฟาดไปที่เคียวแล้วกัน นะครับฟาดที่เคียว แล้วก็คามิชิกิริไปนะฮะ ฮึบ ไป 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 <laughs> ไป คามิชิกิริโอ้โหตีโคตรเบา ตีเบากว่าซีเกิร์ตอีกอะไอซอโหมดอะ <laughs> ไม่ธรรมดาว่ะไม่ธรรมดาหมายถึงไอซอโหมดแต่ไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> รู้สึกอ่อนเพลียเลี่ยดินมากจะรอดหรือเปล่า มาทรงนี้จะรอดหรือเปล่าจาน <laughs> ไปครับผม แล้วก็ฟาดหน่อยนะฮะ อ่าฟาดที่ไอตัวนี้ไปแล้วก็ทุบไปแล้วกัน นะครับ ไอเคียวน่าจะตายนะ ไป ฮึบตีแล้วเบิ่มเบิ่มไงเคียวน่ะฟาดฟาดโอ้โหไม่แรงไม่แรงเอาทีขอขี้ตีคอน ขอขี้ขี้ตีคอน <laughs> โอ้จีจี อะไรกันครับเนี่ย ไม่ตีคิติคอนเฉย โอ้เอาตัวมาฆ่าจะชัด มาอุ้ยไม่ตายหรอกนะไม่ตายหรอกนะฮะมา โอ้โหอย่างเท่อะครับมันจบแล้วอนาคิน <laughs> โอ้ละทมเกินบางทีอะ บางทีก็ละทมเกิน ได้ดีครับผมขอฟาดที่หน้าหน่อยแล้วกันนะ ไป ดีเกิด ดาบมังกร <laughs> โอ้โหหนึ่งแสนกว่า แล้วก็ฟาดที่นี่ละกันเซียวดิสและกันฮิวเลือดขึ้นมา อือหือฮิวเลือดขึ้นมา เก้าพัน โคตรน้อย มา ดูทรงและนะโดนครูแสกตบแน่นอน <laughs> เออเออบูลลี่มาดิ บูลลี่เก่ง โอ้ ยอมยอมอะไรวะเนี่ยอย่างชอบโอเคนะครับพอแล้ว <laughs> พอพอจานวางถุงกาวก่อนพอเลยพอพออย่าไปเล่น ทีม Assault Mode อย่าหาทำนะครับนอกจากเล่นแบบไอชั้นสูงนะชั้นสูงนี่เล่นได้อยู่แต่ถ้าเป็นสามัญเนี่ยตอนนี้อย่าหาทำเด็ดขาดนะฮะ <laughs> ไม่ได้นะผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้นะครับทีม Assault Mode ใน meta นี้เจอเคียวอย่างเงี้ยระเบิดนะฮะระเบิดแน่นอนอ่ะเจออย่างไรลิเลียฟ้าที่เป็นคริสต์มาสอ่ะตัวนั้นก็ตีมันก็ตายเหมือนกัน <laughs> คือเล่นไม่ได้เลยนะฮะอย่าหาทำ Assault Mode บอกว่าเอากูมาฆ่าหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็พอและพอพอนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว rank พี พี ลดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องเก็บเพชรไง ต้องแบบอยู่ rank สูงๆเพื่อเก็บเพชร ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาสนองนี้ตัวเองแล้วกันทีมนี้ เอาตูมาหาชัดๆนะฮะ เอสโหมดบอก โอเค คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจำคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม